ทุกคนผมจะมา reaction Skibidi Toilet EP ที่ 77 part ที่ 4 นะฮะ มาเลย มา reaction กัน อุ้ยมาแล้วเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือน EP ที่แล้วเลยนะ EP part ที่ 3 นะ ทีวีเราก็เหมือนเดิมฮะ ใช่ครับเหมือนเดิมเฮ้ยจักรนอนมาเหมือนเดิมนะ ผม spoil ให้ มีอันนี้ใครได้ดู ก็น่าจะรู้นะฮะ ใครดูแล้วก็น่าจะรู้ แต่เฮ้ยแต่ผมลืมกดไลค์ว่ะ เฮ้ยไม่เป็นไร มาพี่ทีวี warp ไปไหน จะ warp กลับบ้าน แต่ที่จริงไม่ใช่เหรอ warp กลับไม่ได้นะฮะ ใช่ ไปสู้โลแตกเลย พี่ทีวีฟันนะ ฟัน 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 ไป ไป เร็ว เร็ว เร็วเร็วพี่ทีวีอย่าตายนะ นี่แปลงร่าง โอ้ แปลงร่างเป็นแอสโตเลยเหรอ โอ้โห เท่จัด เฮ้ยเห็นแบบนี้โคตรเท่เลยนะ ผมดูว่า Astro Toilet Astro Toilet แบบดีเทนเนอร์อะดีเทนเนอร์ทำไมอาวุธมันเยอะจัง ตั้งแต่ Titan Camera ลาทีวีแมน แล้วก็ Titan TV Man 3ตัวที่เอา แขนดีเทนเนอร์มาทำโอ้คืออะไรไม่รู้ หือ โอ้โห ไปหยิบแขนจักรน็อตมาเลยเหรอ แสดงว่ามันแลกกัน <laughs> มันแลก อันนี้กัน พี่ทีวีเอาดาบให้มันแล้วพี่ทีวีไปเปลี่ยนเป็นแขนจักเกอร์น็อตนะ แขนปืน เอาค้าง ค้างนี่ไม่เป็นไร โอ้ยค้างค้าง warp กลับแต่จักรน็อตมาใช่ไหม นั่นไงว่าแล้ว ระวังนะระวังหัวขาดนะ อุ้ยแขนหายเลย แขนแอสโตนะไม่ใช่แขนดีเทนเนอร์นะไม่ใช่แขนนะ เออพี่ทีวีเราอย่าลืมครับพี่ทีวีเราหัวขาดมันก็ไม่เป็นไรครับเพราะพี่ทีวีเรา ถอดหัวได้ไงใช่ ไป นั่นเห็นไหม ไม่เป็นไรเลย You go back พูดอะไรวะน่ะ เฮ้ย อะไรมา เฮ้ยอะไร มันยิงอะไร เอ้าพวก G-Man เหรอเนี่ย G-Man มาว่ะ
เวลาที่กี่โมงแล้วเนี่ย
9 โมง ยัง โอเค มาผมคุยกับย่าเมื่อกี้ว่ากี่โมงแล้ว เพราะว่าพ่อผมต้องไปทำงานแล้ว เอ้า G-Man G-Man เอ้ย โอ้โห มีแบบนี้ด้วยเหรอ ฮะ พี่ทีวีเราเอาประกอบหัวอีกแล้ว อันนี้ประกอบเองนะพี่ทีวีอ่ะ มีการชี้ฮะ เฮ้ย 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 ข้างหลัง อย่า เอาเลย ลูกพี่เจ เอาเลย จัดการมันเลย จัดการมัน จัดการมัน จัดการ เพิ่มเสียงหน่อยนะครับ ไป โอ้ย เฮ้ย พี่จีปล่อยลำแสง เอ้า มันเป็นแขนเหรอ โอ้ เหมือนจักรน็อตร่างสองเลย พี่จี พี่จีเราไม่ใช่ในอัปเกรดแบบนั้นนะ จะเป็นแบบนี้แทน โคตรเท่เลย ลูกพี่จี สีเหลือง ไปแล้ว ไปสู้กัน 1-1 แล้วจ้า จีแมนกับจักรน็อตไป 1-1 กัน แต่ EP หน้าก็ต้องลุ้นนะ เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย อะไร เฮ้ย ไปทำไหมเนี่ย ร้านรีเซอร์ ร้านรีเซอร์ว้าไป ออกไปแล้ว จบ จบไหม จบแล้วครับ จบแล้วนะ โอ้ย
ยังลดฝ้ากระสะสม ต้องโรตูคิส